จากด่างจัดๆกลายเป็นเขียวเยอะมีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาดูเจ้าต้นเงินไหลมาด่างเหลืองกันนะครับ ต้นนี้แรกๆมันก็ค่อนข้างที่จะด่างสวยดีนะฮะเนี่ยดูใบเขาแรกๆนะครับ ด่างแบบออกมาสวยมากเลย แต่อยู่ดีๆนะฮะก็ ค่อยๆแบบด่างน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะฮะเขียวเริ่มเยอะกว่าด่างแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยฮะใบนี้ก็ ตอนแรกด่างเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันช้ำแล้วก็เลยตัดออกไปนะฮะเนี่ยใบต่อมาก็ด่างสวยนะครับ ด่างก็ยังดีอยู่นะฮะใบแรกๆพวกนี้แต่หลังๆเนี่ยโหไม่ไหวเขียวเยอะเนี่ยดูด่างกระจิตนึง และยิ่งเดี๋ยวดูใบล่าสุดนะแบบ แค่ออกมาขนาดใบยังไม่แก่เต็มที่ก็ยังรู้เลยว่ามันแบบด่างนิดเดียว ก่อนที่ผมจะเริ่มทำนะครับ ผมจะเอาถุงที่ผสมวัสดุปลูกไว้เนี่ยมาโปะตามข้อที่รากเขาจะออกมานะครับ เป็นการล่อรากให้รากเขาออกมาเร็วขึ้นแล้วก็เยอะกว่าปกตินะครับ เจ้าต้นนี้เนี่ยปกติถ้าเราเอาหลักมาให้เขายึดเกาะเนี่ยรากเขาก็จะออกมาค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเอาวัสดุปลูกเนี่ยมาโปะๆไว้ยิ่งมีความชื้นมากรากเขาก็จะยิ่งออกมาเร็วขึ้น แล้วก็เยอะขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็มีปูนแดง มีแผ่นพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็กรรไกร แอลกอฮอล์ แล้วก็คัตเตอร์ครับ สิ่งที่ผมกำลังจะทำเขาก็เรียกว่าการไล่ตาด่างนะครับ จริงๆไม้ด่างเนี่ยมันก็เป็นธรรมดานะครับที่จะออกมาแล้วเขียว ด่างหรือว่าเผือกนะฮะ การไล่ตาด่างก็เหมือนกับว่าการรีเซ็ตย้อนกลับไปใหม่ในจุดที่เขาเคยให้ใบด่างสวยในข้อนั้นๆ ยกตัวอย่างต้นนี้นะครับ แรกๆให้ใบด่างสวยมาก แต่ยอดออกมาใหม่ สองสาม ใบ รู้สึกว่าด่างน้อยลงมากๆ เราไม่พอใจ ให้เราย้อนกลับไปดูตำแหน่งล่าสุดที่เขาเคยให้ใบด่างนะครับ อย่างในภาพนี้ตรงนี้จะเป็นใบล่าสุดนะครับ ให้เราตัดตรงข้อเหนือใบล่าสุดคือตรงนี้ รากด้านบนเนี่ยคือส่วนหาอาหารของยอดบนที่เราจะตัดออกไปนะครับ เราตัดออกไปเนี่ยเราไม่ได้เอาไปทิ้ง เราก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ เพราะฉะนั้นให้เขาติดรากไปด้วย เพื่อที่จะได้ไปหาอาหาร อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ นอกจากเราจะดูตำแหน่งที่ให้ใบด่างใบล่าสุดแล้วเนี่ย ให้เราสังเกตข้อของใบนั้นๆ ในตำแหน่งที่เราจะตัดด้วย ให้เลือกตำแหน่งข้อที่จะตัดเนี่ยเป็นข้อที่ลายด่างเยอะๆนะฮะ ยิ่งลายด่างเยอะรอบข้อเลยได้ยิ่งดี เพราะยอดที่จะแทงออกมาเนี่ยเขาจะเป็นตุ่มแทงออกมาตามบริเวณข้อนะครับ ถ้าเป็นตุ่มออกมาบริเวณที่เป็นสีเขียว ใบออกมาใหม่ ก็มักจะเป็นใบสีเขียวมาก ถ้าด่างก็อาจจะด่างน้อย แต่ถ้าเป็นตุ่มเนี่ยแทงออกมาในบริเวณข้อที่เป็นข้อด่างลายด่างเยอะๆเนี่ย ใบใหม่ออกมาก็มักจะเป็นใบที่ให้ลายด่างสวยๆ ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกข้อที่มีลายด่างเนี่ยกระจายกระจายรอบข้อ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะแทงออกมาตรงจุดไหนเป๊ะๆ ยิ่งเราเนี่ยมีลายด่างรอบข้อเลยแบบนี้เนี่ย ไม่ว่ามันจะแทงออกมาตรงส่วนไหนเนี่ย มันก็แทบจะได้ด่างสวยๆทั้งหมดเลย เพราะข้อมันลายแบบนี้รอบเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราล้างทำความสะอาดเครื่องมือให้เรียบร้อยด้วยแอลกอฮอล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ พอเราเลือกตำแหน่งได้แล้วเนี่ย ให้เราค่อยๆตัดลงไปนะฮะ ตัดทีเดียวนะครับ แต่ว่าอย่าตัดขาดนะฮะ ให้ตัดไปประมาณครึ่งหนึ่ง ผมจะไม่ได้ตัดขาดแล้วเอาเขาออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะตัดแค่นี้แล้วก็เอาพลาสติกคั่นไว้ ทำไมต้องทำแบบนี้ ผมได้ทำคลิปไว้แล้ว ชื่อคลิปว่าการตัดเตือน Monstera ลองไปหาดูคลิปได้ในช่องนะครับผม การทำแบบนี้นะครับ พอเราเอาส่วนยอดออกมาก็สามารถปลูกได้เลย ไม่ต้องเอาไปชำไปอบในถุงอีกให้ยุ่งยาก เนี่ย แล้วเราก็เอาพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับ คั่นไว้แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวก็พอเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็เอาปูนแดงมาโปะๆตามขอบหน่อย เพื่อให้แผลเนี่ยแห้งเร็วแล้วก็ลดการติดเชื้อ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เนี่ยตัดพลาสติกออกให้มันเหลือเป็นเล็กๆ แค่นี้ก็พอนะฮะ การเวลาแบบลมพัดไปมามันจะได้ไม่หลุด เนี่ยครับ ถ้าเราใช้คัตเตอร์ตัดใช่ไหมครับ แผลมันก็จะเล็กแล้วก็สวย พอเอาแผ่นพลาสติกเนี่ยไปคั่นไว้ มันก็จะอยู่แบบนี้ฮะ ไม่หลุด แต่ถ้าเราใช้บางทีผมเคยใช้มีดนะครับ แผลมันจะค่อนข้างใหญ่ แล้วเวลาเอาพลาสติกเนี่ยไปเสียบไว้เนี่ย บางทีมันหลุดได้นะฮะ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะ ลายด่างที่ก้านเนี่ย ลายด่างสวยมากเลย แบบนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสลุ้นเวลายอดใหม่แทงขึ้นมาเนี่ย มันก็จะให้เป็นยอดที่ด่างสวยๆได้นะครับ นี่อันนี้นะฮะ ก็ยังมีส่วนที่ข้อไม่ได้เป็นลายด่างเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ จริงๆมันก็มีความเป็นไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม้ด่างเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดกะเกณฑ์เขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันเลยเป็นเสน่ห์ของไม้ด่างและทำให้ราคาไม้ด่างทุกวันนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูง เพราะว่านอกจากจะใช้เวลาในการเลี้ยงดูให้ใบมันสวยแล้ว มันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเป็นเขียวได้เผือกได้หรือว่าได้ด่างสวยๆ อันนี้เป็นถุงที่ผมทำการล่อรากไว้เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ารากเขาเนี่ย ออกมาแล้วนี่ฟูๆอยู่ในถุงนะฮะนี่ตำแหน่งนี้ จริงๆต้นนี้รากก็ออกไม่ยากนะฮะสำหรับเจ้าเงินไหลไม่ว่าจะเป็นเงินไหลมาธรรมดาหรือว่าไหลมาด่างขาวด่างเหลืองแต่ยิ่งมีความชื้นมาโปะตรงส่วนล่างเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้รากเขาเนี่ยออกมาเร็วขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะครับและรากอากาศเขาเนี่ยก็จะแปรเปลี่ยนเป็นรากที่หาอาหารได้รายละเอียดพวกนี้ผมได้พูดไว้ในคลิปตักเตือน Monstera แล้วนะครับสามารถไปหาดูได้ในช่องเลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ดูคลิปจนจบแล้วถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีช่องทาง Facebook และก็ ไอ จี สำหรับท่านใดที่สนใจ ซื้อต้นเพาะเนื้อเยื่อไม้ด่างไม้ประดับต้นไม้เศรษฐกิจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับสวัสดีครับ